สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ อิสานใต้สิพามาเลาะเด้อค่ะ เลาะ ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือหมู่บ้านน้ำยืนเฮา เส้นทางลัดน้ำยืน สิออกมาทาง <coughs> น้ำยืนกันจ้า อยู่ทางบ้านเขาก็เฮ็ดไร่เนาะค่ะ เฮ็ดสวน เฮ็ดสวนมัน สวนข้าวโพดกัน มีแต่ป่า อันนี้อยู่แถวบ้าน อยู่แบบบ้านบ้านเฮาค่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่ในเมือง อยู่แบบชนบท นี่ล่ะสภาพ อั่น ชนบทของภาคอีสาน มันก็ถิ่นไผถิ่นมันเนาะ อันนี้คือไร่นาเขา ยามเฮ็ดนาเขาก็เฮ็ดนา ยามเกี่ยวเขาก็เกี่ยว ยามช่วงนี้มันถูกช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะ ช่วงหน้าแล้งมันก็สิบ่มีหยัง มันก็สิเป็นสีแดง ป่ามัน อั่น หญ้ามันก็เริ่มเป็นสีแดง บ่คือหน้าฝน ถ้าหน้าฝนนี่มันจะเขียวอุ่มทุ่มเลยล่ะสายนี่ อันนี้มันก็เป็นหน้าแล้งเนาะค่ะ มันเป็นหญ้า หญ้ามันก็สิตายแล้วนะ ถ้ายามข้าวมันก็สิ เขียวอุ่มทุ่ม บางคนก็ปลูกมันสำปะหลัง บางคนก็ปลูกยางพารา บางคนก็ปลูกข้าว แล้วแต่พื้นที่ อันนี้เพิ่นปลูกกล้วยตามถนนเนาะค่ะ นี่สวนยางเพิ่นก็ปลูก อันนี้สวนยางก็ ใบโลนเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ใบมันเปลี่ยนสีแล้ว เขาก็เซากรีดแหน่แล้วล่ะยางคุมื้อนี้ ยางมันเปลี่ยนสีแล้ว มันสิพร้อมที่จะโลนใบ ถ้าไปกรีดอีกมันก็คือบ่ออกจ้ะพี่น้อง อันนั้นที่แนมเห็นนั่นก็คือโรงแป้งเด้อค่ะ โรงแป้งเอี่ยมอีสาน จังหวัดอุบล อำเภอน้ำยืนเรา อันนี้มีสวนมัน แล้วก็สวนยาง ขอบข้างถนนเนาะค่ะ สวนยางนี่ สิเริ่มหล่นใบแล้ว มันเป็นเริ่มสีแดง เปลี่ยนผลัดใบ ต้นยางเพิ่นเริ่มเปลี่ยนผลัดใบละจ้ะ ถ่ายให้ พี่น้องเราได้เห็นบรรยากาศ บรรยากาศอีสานชนบทเราอยู่แบบนี้ล่ะ ข้างถนนเพิ่นก็ปลูกกล้วย อันนี้บ้านเขาเจ้าบ้านหลังใหญ่ขนาด เพิ่นเฮ็ดบ้านหลังใหญ่แรงแถวนี้ เพิ่นอยู่แบบชนบท เพิ่นก็ม่วนของเพิ่นอยู่เดะล่ะ บ้านเราก็อยู่จั่งซี้ล่ะ บ่ บ่คืออยู่ในเมืองเดะ ถ้าอยู่ในเมืองนี่มีตึกมีหยังพู้นล่ะ มีตึกมีรถมีบ้านหลังงาม บ้านหลังสวย แต่นี่มันอยู่ชนบทมันก็มีแต่ป่ามีแต่สวนเนาะค่ะ อันนี้สวนข้าวโพดเพิ่นปลูกข้าวโพดกัน เพิ่นใช้สายน้ำหยดรดเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดสวนกัน ยามแล้งหน้าแล้งเพิ่นก็เฮ็ดสวน สวนข้าวโพด เพิ่นจะเฮ็ดเป็นบางคนบางพื้นที่เนาะค่ะ ต่อมานี่ก็เป็นทุ่งนา ทุ่งนาบ้านเรา เบิ่งทุ่งนาเพิ่นเฮ็ดทุ่งนา นี่ก็บ้านคนเนาะค่ะ บ้านเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านเพิ่นมีแต่ผู้หลังใหญ่ใหญ่ อันนี้หมู่บ้านห้วยแก้วเนาะค่ะ หมู่บ้านห้วยแก้วสิออกไปเส้นทางบ้านสร้างเชียงอินบัดทีนี้ เส้นทางบ้านสร้างเชียงอินก็คือบ้าน สาวอิสานใต้ค่ะ ถนนเพิ่นก็เฮ็ดถนนคอนกรีตเนาะค่ะ ข้างถนนเพิ่นก็สิปลูกข้าวโพดคือเก่าค่ะทางนี้ เพิ่นสายน้ำหยด เฮ็ดสายน้ำหยดปลูกข้าวโพด บางพื้นที่เพิ่นก็เฮ็ดว่างเปล่าเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ปลูกหยัง เพิ่นไว้แต่ปลูกข้าว อันนี้เป็นทุ่งนา ทางนี้บ่มีวัวมีควายเนาะค่ะทางนี้ เขาบ่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันทางนี้ แต่ว่าถ้าไปทางอำเภอนาจะหลวยนี่ เขาจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน หลายหลายงัวควายแหม อยู่ข้างหนทาง เต็มไปหมดเอาโลด อันนี้ว่างเปล่าบ่มีงัวควายเลยทางนี้ แล้งส่ำใดน้อนี่ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ ต้นไม้ก็สีแดง แสดงว่าแล้งคัก หน้าแล้ง หน้าบ่มีฝนเนาะค่ะ ช่วงนี้มันก็จิเป็นแบบนี้ ถ้าหน้าฝนนี่ใบจะเขียว อันนี้ยังหน้าแล้ง สมกับหน้าแล้ง ใบ ใบก็สีแดงสีเหลืองไปเบิดแล้วล่ะ ต้นไม้ก็ยังแต่ต้น บางต้น บางต้นก็เขียวชอุ่มงาม แต่ว่าอยู่ทางบ้านเราก็บรรยากาศก็ดีดีจ้ะ นี่ถนน ถนนคอนกรีต บ่แม่นถนนลาดยางบักตอย มันก็ยังบ่ทันได้เจริญปานใด แต่ว่าได้ถนนคอนกรีตนี่ก็ดีแล้วแหละ ก็ไคกว่าบ่มีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งสวนเพิ่นเด้อ เพิ่นปลูกข้าวโพด อันนี้เข้าเขตบ้านสร้างชิงอินล่ะค่ะ บ้านสร้างชิงอินนี่เพิ่นปลูกข้าวโพด บางคนก็เฮ็ดมัน เพิ่นเฮ็ดมันก็บ่ทันแล้ว มันก็ราคาอยู่สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์เด้อค่ะ อันนั้นแดงแดงนั่นคือสวนยาง สวนยางมันใบ ใบพร้อมสิโลนสิขูลงนะ สิร่วง พร้อมใบสิร่วงลง แล้วก็มันก็สิเกิดใบใหม่ขึ้นมา สวนยางมันเป็นสีแดง ใบมันก็สีแดงเนาะค่ะ อันนี้คือใบมันพร้อมที่จะร่วงลงแล้ว เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งฝนก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะ มันก็เลยเป็นอาการแบบนี้ล่ะ แบบว่ายางมันผลัดใบ ทางนี้เขาปลูกสวนยางกันจ้ะ อันนี้เข้าเขตบ้านสร้างแล้วเด้อค่ะ บางคนก็บ้านก็เสร็จ บางคนก็บ้านก็บ่ทันได้แล้ว เพราะว่าบ่มีเงินสร้างต่อไป แบบอีสานบ้านเราก็อยู่จั่งใดก็อยู่แบบง่ายง่ายเนาะค่ะ ดิ้นรนแต่พอใช้หนี้ใช้สินไปแต่ละปี ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สาวอีสานกลับไปก่อนค่ะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ